สวัสดีครับ ในที่สุดถึงเวลาที่อธิบายภาษาสุภาพเคโกะแล้วนะครับ ประมาณ 10 วันนะครับผมไม่ได้ลงคลิป เพราะอะไร เพราะว่าผมลังเลมากๆเรื่องเคโกะนี้นะครับ ต้องอธิบายมากแค่ไหน เพื่อสอบเฉยๆก็พอ หรือว่าเพื่อที่จะใช้ หรือวิธีแบบไทย หรือวิธีแบบญี่ปุ่นอะไรนี้นะแล้วอธิบายที่หลังนะครับทำไมผมลังเลมากขนาดนี้ แต่ก็อธิบายพื้นฐานก่อนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะอธิบายว่าภาษาสุภาพคืออะไร มีรูปแบบไหน แล้วก็ใช้ตอนไหนทำไมต้องการอะไรอย่างนี้นะครับ และในคลิปต่อไปผมจะอธิบายคำยกย่อง ต่อไปก็จะคำถ่อมตัว แล้วก็ถ้าต้องการก็คำสุภาพต่างๆที่เหลือนะครับพอผมถามนักศึกษาต่างๆว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับมันยากอันไหนที่สุด ก็มีคนที่บอกว่าอากรรมสักกรรม แล้วก็มีคนที่บอกว่าภาษาสุภาพอันนี้ยากไหมคงไม่ยาก ถ้ารู้วิธีการใช้นะครับก็เหลือแค่จำคำศัพท์เฉยๆ แต่ว่าก็ต้องจำคำศัพท์เพิ่ม อย่างเช่นคำว่ากินนะครับ ก็รูปสุภาพ食べますแล้วก็รูปธรรมดา食べるใช่ไหมครับ เราก็เคยเรียนแล้ว แต่ว่านอกจากนั้นนะครับ ภาษาสุภาพยังมี召し上がりますกับいただきますวิธีการใช้ไม่เหมือนกันด้วย แปลว่ากินในภาษาไทยเหมือนกัน ก็ต้องจำคำศัพท์ใหม่เนาะ ก็เลยทำให้นักเรียนนะครับปวดหัว แต่ว่าไม่ยากเท่าสักกรรมกรรม ที่อักกรรมสักกรรมจำยากคือ คล้ายกันมากอะอาเคมัสกับอากิมัสวาเรมัสวาริมัสอะไรอย่างนี้ มันสับสนมากๆนะครับ ก็เลยยาก แต่ว่าเคโกไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต้องรู้วิธีการใช้ และคนที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่น หรือว่าคนที่อยู่บริษัทญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่มีวันที่ไม่เจอเคโกะใช่ไหมครับ ลูกศิษย์ของผมก็ตอนนี้อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นหลายคน ผมลองถามพวกเขานะครับว่ามีวันที่ไม่ใช้เคโกะไหม ก็ถ้าอยู่บ้านนะครับอาจจะไม่ใช้ แต่ว่าพอออกจากบ้านนะครับก็จะต้องเจอเคโกะอยู่แน่นอน อาจจะอยู่ในบริษัท อยู่ในหมู่บ้านก็อาจจะใช้ หรือที่ใช้แน่นอนคือร้านสะดวกซื้อเซเว่นหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับก็ใช้อยู่ ดังนั้นลูกศิษย์ของผมก็ตอนที่เรียนนะครับไม่ถนัดเคโกะแต่ว่าตอนนี้นะครับใช้ได้ไหมก็อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ แต่ว่าอย่างน้อยก็ฟังออกอยู่แล้วตอนนี้ เพราะว่ามันต้องเจออยู่แล้วครับให้ภาษาสุภาพคืออะไร ก็ผมก็อ่านหนังสือต่างๆนะคะ น่าจะเข้าใจง่ายที่สุดคือมินนาโนนิฮงโกですให้เคโกนะครับภาษาสุภาพนะครับ เป็นสำนวนแสดงความเคารพนับถือที่มีต่อผู้ฟังหรือผู้ที่ถูกกล่าวถึง ที่สำคัญคือแสดงความเคารพนับถือนะครับเป็นหน้าที่ของเคโกแล้วก็ใช้กับใครก็ผู้ฟังหรือผู้ที่ถูกกล่าวถึง บางคนอาจจะรู้แค่อันนี้เท่านั้น แต่จริงๆอันนี้ด้วย ไม่ต้องแสดงความเคารพต่อคู่สนทนาก็ได้ เดี๋ยวอธิบายทีหลังนะครับ ควรจะใช้เคโกหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับคู่สนทนาผู้ที่กล่าวถึงและสถานการณ์เป็นต้องครับ ถ้ารู้สถานการณ์นะครับ ก็เหลือแค่จำคำศัพท์เท่านั้น แต่อันนี้นะครับภาษาไทยนะไม่มี ภาษาไทยมีแต่ polite form กับ plain form เท่านั้น กินกับกินค่าเท่านั้น แต่ภาษาญี่ปุ่นยังมีอีกอันหนึ่งครับ ถ้าจะใช้เคโกนะครับ แสดงความเคารพนับถือได้ด้วย อย่างเช่น รูปธรรมดา食べるกินไหม รูปสุภาพ食べますかกินไหมคะอันนี้แค่ไม่สุภาพกับสุภาพเท่านั้นแต่ว่าถ้าจะใช้เคโกนะครับแสดงความเคารพต่ออีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยดังนั้นในข้อสอบ N4 หรือว่าข้อสอบ PAT นะครับมักจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ว่าพนักงานบริษัททั่วๆไปนะครับคุยกับหัวหน้าอาจจะเป็น部長หรือว่า社長อะไรนี้ก็โดยเฉพาะข้อสอบ PAT นะครับมสถานการณ์นี้เช่นในข้อสอบนะครับพนักงานทั่วๆไปนะถามหัวหน้าว่ากินอะไรครับวันนี้เนี่ย食べるนะไม่ได้แต่ว่า食べますかเหมือนว่าได้ก็ได้แต่ว่าที่ญี่ปุ่นนะครับต้องใช้เคโกต้องแสดงความเคารพต่อหัวหน้าด้วยต้องไหมก็ไม่อ่ะแต่ว่าสมัยนี้นะครับคือสมัยเสมอภาคใช่ไหมครับคือว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวอ่ะผู้ชายผู้หญิงหรือว่าคนตำแหน่งหรืออายุนะครับก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่แล้วดังนั้นวิธีการใช้เคโกนะครับสมัยนี้นะเมืองว่ามารยาทมากขึ้นนะครับคือคนญี่ปุ่นนะครับคนต่างชาตินะไวยากรณ์ผิดก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่พอเราก็เดาว่าคนนี้อยากจะพูดว่าอะไรอะไรอย่างนี้นะไม่ว่าเลยแต่ว่าเรื่องเคโกเรื่องมารยาทนี้นะครับอาจจะเข้มงวดนะครับถึงแม้ว่าคนนี้พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากแต่ถ้าใช้เคโกไม่ได้นะครับเราก็มองว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีเลยนิสัยไม่ดีอะไรอย่างนี้ผมก็เคยเจอคนที่สอบ N1 ผ่านแต่ว่าเขาใช้เคโกไม่ได้ใช้รูปธรรมดากับผมตั้งแต่แรกนะครับผมคุยกัน10วินาทีก็ไม่ชอบคนนี้แล้วไม่อยากคุยไม่อยากทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นอย่างนี้แหละเรื่องเคโกนะครับคือมารยาทนะครับก็เลยต้องรู้ไว้ครับและส่วนมากนะครับพวกเราก็ image สถานการณ์นี้แต่จริงๆมีสถานการณ์แบบนี้ด้วยว่าคนนี้กับคนนี้นะครับก็อายุเท่ากันหรือว่าตำแหน่งเท่ากันนะครับเป็นพนักงานทั่วไปทั้งสองคนเช่นเขาถามว่าหัวหน้านะครับอยู่ห้องหรือเปล่าใช่ค่ะเขาอยู่ห้องอะไรนี้คือพูดถึงหัวหน้าใช่ไหมครับทั้งสองคนก็แสดงความเคารพต่อหัวหน้าทั้งที่หัวหน้าไม่อยู่อันนี้คือคนนี้ผู้ที่ถูกกล่าวถึงสถานการณ์นี้คือคนตำแหน่งต่ำกว่ากับคนที่ตำแหน่งสูงกว่านะครับคุยกันโดยตรง สถานการณ์นี้คือคนที่ตำแหน่งพอๆกันนะคะคุยกันแต่ว่าคุยเรื่องเกี่ยวกับคนที่ตำแหน่งสูงกว่าสองคนนี้อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เคโกด้วยให้นอกจากนั้นก็ยังมีอยู่นะครับที่ออกข้อสอบบ่อยๆคือพนักงานทั่วไปกับหัวหน้าหรือว่าประธานบริษัทนะครับแต่ว่านอกจากนั้นก็เช่นใช้กับผู้อาวุโสกว่านะครับคนที่อายุเยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะครับควรจะใช้หรือว่าคนไม่ค่อยสนิทกันก็ใช้นะครับคือเจอกันครั้งแรกนะครับก็ปกติคนญี่ปุ่นนะครับใช้เคโกะกันและกันเพื่อแสดงความเคารพต่ออีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็อันนี้คือเมื่อกี้เนาะผู้ที่ตำแหน่งสูงกว่าแล้วก็คนนอกคนในคนนอกก็ต้องอธิบายไหมข้อสอบไม่ออกหรอก แต่ว่าควรจะรู้นะเรื่องนี้แต่จริงๆนะ皆さんนะใช้อยู่แล้วตั้งแต่แรกคือ母กับ父ไม่เรียกว่าโอ母さんお父さんใช่ไหมครับในหนังสืออากิโกะเขียนว่า父คือพ่อของฉัน母คือแม่ของฉันแต่จริงๆไม่ใช่แล้วตอนที่ผมอยู่กับแม่นะครับเรียกแม่ว่าฮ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 ่าไหมไม่เรียกว่าโอ母さんใช่ไหม อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องคนในคนนอกครับมารยาทของเคโก และนักเรียนก็มักจะถามว่าอ่ะแสดงว่าต้องใช้กับผู้อาวุโสกว่าใช่ไหมครับแสดงว่านักเรียนก็ต้องใช้กับครูใช่ไหมครับ ไม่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 ต้องใช้ถ้าจะใช้ก็เหมือนคนสุภาพมากนะแต่ว่ามันเกินไปอ่ะเกินไปมันสังคมผู้ใหญ่นะครับมากกว่าเช่นเด็กกับเด็กนะครับเจอกันครั้งแรกแล้วก็ใช้เคโกะกันและกันนะครับโอ้โหพ่อแม่สอนดีมากอะไรอย่างนี้มันประทับใจมากแต่ว่าในสังคมผู้ใหญ่นะครับอย่างน้อยก็จบนักศึกษา นะครับต้องฝึกใช้เพราะว่าตอนที่หางานนะครับ เช่นสัมภาษณ์นะเขาเช็คว่าคนนี้นะครับใช้เคโกะได้หรือเปล่าเพื่อที่จะหางานนะต้องมีความสามารถเคโกะแต่ว่าเด็กๆญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยทำงานอะไรอย่างนี้นะอาจจะใช้เคโกะไม่ค่อยได้ด้วยผมก็ไม่ถนัดเลยประมาณ10กว่าปีก่อนนะครับเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นนะมามุกดาหารนะครับแล้วก็ผมก็ไปเป็นล่ามก็แปลเป็นภาษาไทยได้นะครับพูดภาษาไทยนะครับไม่มีปัญหาแต่ว่าปัญหาอยู่ที่เวลาคุยกับเอกอัครราชทูตนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นเราเจอกันครั้งแรกแล้วก็มาสถานทูตเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นกับผมเนาะก็อาจจะเป็นแบบนี้แต่ที่ญี่ปุ่นนะครับไม่ซีเรียสเท่าไทยนะครับไม่ต้องใช้เคโกะก็ได้แต่ว่ามันเป็นมารยาทอยู่แล้วนะครับก็เลยเขาก็ใช้เคโกะกับผมผมก็ใช้เคโกะกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าผมใช้เคโกะไม่ถูกเลย <laughs> ผมนะครับจบมหาวิทยาลัยแล้วมาเมืองไทยเลยไม่เคยทำงานที่ญี่ปุ่นก็เลยไม่ได้ฝึกพูดเคโกะด้วยก็เลยมีปัญหาแบบนี้นะครับแต่คนไทยที่อยากทำงานที่ญี่ปุ่นหรือว่าอยากทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นนะครับก็ต้องรู้ไว้คือมารยาทครับใช้ไม่ได้ก็ถือว่าคนที่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยคนญี่ปุ่นมองว่าอย่างนี้ครับสังคมผู้ใหญ่นะสังคมผู้ใหญ่นักเรียนไม่ต้องใช้กับครูก็ได้สำหรับผมนะครับこれとても大切ですปกติสังคมผู้ใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับเจอกันครั้งแรกก็ใช้เคโกะกันแสดงว่าเราก็ต้องเรียนเคโกะใช่ไหมครับให้และอันนี้นะครับเป็นรูปแบบของเคโกะแต่เมื่อวานนะครับผมลองสำรวจนะครับใน YouTube ตอนนี้มีได้คำตอบเยอะแยะขอบคุณมากนะครับเท่าที่เห็นนะครับก็ส่วนมากนะครับแล้วก็แบ่งรูปแบบนะครับคือ3อย่างคือคำยกย่องคำถ่อมตัวและก็คำสุภาพมันหนังสืออากิโกะก็น่าจะ3อันนี้แต่มี 7% ที่แบ่งเป็น4กลุ่มคือรวมคำที่ดูให้สวยด้วยแล้วก็ที่ทำให้ผมตกใจคือ 15% นะครับก็เรียนวิธีแบ่งกลุ่มนะครับรูปแบบนะครับ5กลุ่มนี้ด้วยเหมือนคนญี่ปุ่นเนาะคือคนญี่ปุ่นนะครับเรียนอย่างนี้คือตั้งแต่2007นะครับนักวิจัยนะครับแนะนำว่าให้แบ่งเป็น5กลุ่มเช่นคนที่เรียนภาษาสุภาพไปแล้วนะครับก็อุกาไกมัส กับ参りますเป็นคำถ่อมตัวค่ะคำถ่อมตัวแปลว่าไปเหมือนกันใช่ไหมครับแต่วิธีการใช้ไม่เหมือนกันตอนนี้นะครับบอกว่า伺いますนี้นะครับเป็นคำถ่อมตัวหนึ่งแล้วก็参りますคือคำถ่อมตัวสองวิธีการใช้ไม่เหมือนกันแล้วก็อันนี้参りますนี้นะครับตัวนี้ไม่เรียกว่าคำถ่อมตัวดีกว่าอะไรเนี่ยคือมีวิธีคิดแบบนี้เพราะว่าวิธีการใช้ไม่เหมือนกันนี่คืออันนี้คำถ่อมตัวสองกับคำถ่อมตัวหนึ่งคนที่ใช้หนังสือみんなの日本語かなみんなの日本語นะครับอธิบายด้วยเนาะว่าวิธีแบ่งกลุ่มคำถ่อมตัวหนึ่งกับสองมันต่างกันยังไงแต่ว่าคนที่ใช้อากิโกะหรือว่าครูเก่าๆนะครับก็อาจจะไม่ได้อัปเดตความรู้เคโกะนี้นะครับอาจจะเรียนแค่นี้เท่านั้นหนังสือเคโกะต่างๆของประเทศไทยก็ส่วนมากแบ่งเป็น3กลุ่มนี้เท่านั้นหรือว่า Facebook อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ทั่วๆไปที่แบบยูทูบเบอร์อะไรเนี่ยที่สอนเคโกะนี้นะครับก็แบ่งแค่3กลุ่มเท่านั้นแต่ว่าสมัยนี้นะครับก็แบ่งเป็น5รูปแบบนะครับก็คำยกย่อแล้วก็คำถ่อมตัวหนึ่งคำถ่อมตัวสองนะครับเรียกว่าคำถ่อมตัวสองเคนโจโกะนี้แต่ว่าอาจจะเรียกว่าเทโจโกะเป็นภาษาแบบอื่นๆด้วยมันแยกแล้วตอนนี้ แล้วก็เทเนโกคำสุภาพแล้วก็คำที่ดูให้สวยเช่นเทระเป็นโอเตระとかขนมเป็นคาชิใช่ไหมแต่พวกเราเรียกว่าโอกาชิก็ดูให้สวยดูให้เรียบร้อยขึ้นอะไรอย่างนี้อันนี้นะครับแยกจากคำสุภาพดีกว่าอะไรอย่างนี้ มีวิธีคิดแบบนี้แล้วก็แบ่งเป็น5กลุ่มแล้วก็มี 15% ที่เรียนอย่างนี้นะครับอาจจะอ่านหนังสืออะไรไม่รู้หรือว่าครูส่งให้ก็ครูสุดยอดมากอัปเดตความรู้มากๆและผมก็คิดมากนะคะที่ทำให้ผมคิดมากคือเพื่อที่จะสอบ N4 หรือข้อสอบ PET นะครับน่าจะแค่นี้พอไม่ต้องรู้ขนาดนี้นะครับรู้แค่นี้พอทำได้ดังนั้นผมก็อธิบายตามนี้น่าจะดีกว่าทำให้นักเรียนนะคะไม่สับสนหรือเปล่า ที่ถูกต้องคืออันนี้นะครับถ้าคนญี่ปุ่นนะครับดูคลิปนี้แล้วก็ผมก็อธิบายอย่างนี้นะคนญี่ปุ่นอาจจะบอกว่าแสดงว่า KSK นะไม่ได้อัปเดตเลยไม่รู้เลยมันเปลี่ยนมานานแล้วอ่ะ10 กว่าปีแล้ว15 ปีแล้วรู้แต่ ควรจะอธิบายไหม ยังลังเลอยู่ค่ะ ลืมบอก N4 นะครับเคโกออกไหมมีคำถามแบบนี้คือ10 กว่าปีก่อนนะครับเคยออกดังนั้นหนังสือ N4 ที่เก่าๆนะครับน่าจะมีคำถามเคโกด้วยแล้วก็หนังสือไวยากรณ์ N4 ที่เก่าๆนะครับอาจจะมีคำอธิบายเคโกด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับประมาณ10 ปีนะไม่มีเคโกใน N4 ด้วยดังนั้นผมก็บอกนักเรียนว่าเคโกอย่าเพิ่งเรียนก็ได้แต่ว่าคนที่สอบ PAT นะครับมาตอนนี้เปลี่ยนเป็น TPAT ใช่ไหมครับคนที่คิดว่าจะสอบ TPAT นะครับน่าจะต้องเรียนเพราะว่า PAT นะครับออกเคโกด้วย แต่ว่า JLPT นะครับไม่ออกแล้วก็เลยถ้าสอบแค่ JLPT ก็ไม่ต้องเรียนก็ได้เรียนตอน N3 ก็ได้อย่างนี้แต่2 ปีนี้นะครับกลับมาด้วย นักเรียน N4 นะครับก็ต้องเรียนอยู่แล้วแต่ว่ายังไงก็คนที่จะสอบ TPAT นะครับก็ต้องเรียนอยู่แล้วก็เลยอ่ะก็พอดีแหละเรียนดีกว่าแต่ว่าเพื่อที่จะสอบ PAT กับ JLPT นะครับก็เราก็ไม่ต้องรู้ ลึกๆขนาดนี้ก็ได้ครับก็เลยลังเลไงถ้าอธิบายลึกๆนะอธิบายลึกๆได้ลึกมากเลยเรื่องเคโกแต่ว่าเพื่อที่จะสอบ NC กับโคสอบเพชรนะครับก็แค่นี้พอเอาแค่นี้พออย่างนี้อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็เลยมายังไงก็พื้นฐานนะครับก็ทรงเกโกกับเกนโจโกですねคำยกย่องคำถ่อมตัวนะครับเดี๋ยวจะเป็น1กับ2ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่ายังไงก็ต้องเรียนอยู่แล้วว่ายกย่องกับถ่อมตัววิธีคิดเป็นแบบไหนนะครับก็วิธีคิดคำยกย่องคือแบบนี้ครับแสดงความเคารพนะครับยกคนที่ตำแหน่งสูงกว่านะครับมากขึ้นทำให้สูงกว่าตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าแค่สุภาพเฉยๆพูดคำศัพท์นี้นะครับแสดงความเคารพต่ออีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยแล้วก็คำถ่อมตัว image คือถ่อมตัวนะครับผู้พูดนะต่ำลงนะครับยกย่องนะครับก็ผู้พูดกับตำแหน่งคนที่ตำแหน่งสูงกว่านะครับยกคนนี้ทำให้นะครับก็สองคนนี้นะครับมันไม่เท่ากัน แล้วก็แสดงความเคารพต่อคนนี้ได้ image ของคำถ่อมตัวคือสองคนนี้นะครับผู้พูดนะต่ำลงทำให้สองคนนี้นะครับอยู่คนละระดับแล้วก็แสดงความเคารพต่ออีกฝ่ายหนึ่งได้แบบนี้อันนี้คือ image ของ รูปยกย่องกับรูปถ่อมตัวครับยังไงสุดท้ายนะครับคนนี้นะต่ำกว่าคนนี้คนนี้สูงกว่าผู้พูดดังนั้นแสดงความเคารพได้แต่ส่วนมากนักเรียนที่สอบนะครับสับสนว่าสถานการณ์นี้นะครับควรจะใช้คำยกย่องหรือว่าคำถ่อมตัวอันไหนดีอะไรอย่างนี้แต่อันนี้คือวิธีคิดที่ง่ายๆอยู่นะครับคำถ่อมตัวคือผู้พูดคำยกย่องคืออีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าคนที่กล่าวถึงคนที่ตำแหน่งสูงกว่านะครับเดี๋ยวอันนี้จะอธิบายในคลิปต่อไปครับให้ วันนี้นะครับก็จะอธิบายเรื่องภาษาสุภาพเนี่ยก็แบบกว้างๆว่าภาษาสุภาพนะครับสำคัญมากแค่ไหนนะครับขาดอันนี้นะใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นไม่ได้ ถึงยากนะครับแต่ว่าต้องรู้ไว้นะครับผมก็ต้องฝึกด้วยตอนนี้นะครับผมไม่ค่อยมีโอกาสที่จะคุยกับคนญี่ปุ่นไม่มีโอกาสที่จะใช้เลยก็เลยไม่เก่งขึ้นสักทีแต่ว่ามีความรู้อยู่แต่ใช้ไม่ค่อยได้เหมือนภาษาญี่ปุ่นของมินาซันแหละ ไม่ใช้ก็ไม่เก่งขึ้น งั้นคลิปต่อไปนะครับผมจะอธิบายวิธีใช้คำยกย่องและก็วิธีผ่านรูปด้วยครับก่อนที่จะสอบ JLPT นะครับต้องทำให้เสร็จกับเรื่องเคโก頑張りましょうสู้ๆครับちょっと N3 待ってねรอสักครู่นะครับสวัสดีครับさようなら。